สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับรายการข้อคิดรอบตัว เข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราทั้งสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังจะได้พบกับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณครับที่ท่านจะได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับแง่คิดดีๆสาระดีๆผ่านทางรายการในวันนี้ครับ
ดิฉันชนันพรรสจันทร์ค่ะ
และผมรณกร เอี่ยมกำชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการครับคุณผู้ชมครับหลายคนนะครับก็จะชอบความสะดวกสบายนะครับความเจริญนะครับความร่ำรวยนี่จึงเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ผู้คนนั้นหลั่งไหลเข้ามาสู่เมืองใหญ่ๆไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าในเมืองใหญ่หรือว่าเมืองหลวงนะคะ เป็นที่รวมของการงานที่มีรายได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นกระแสของคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในเมืองกรุงจึงมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรวมตัวกันอยู่มากๆ ก็จะเกิดความแออัดค่ะ
ดังนั้นในวันนี้ครับด้วยความเมตตาของพระอาจารย์นะครับเราจะได้มาสนทนาธรรมมาพูดคุยถึงเรื่องปัญหาความแออัดในเมืองใหญ่และธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหรือว่าในพระพุทธศาสนานั้นจะผ่อนหนักเป็นเบาได้อย่างไรครับ
ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงิน และแหล่งเงินส่วนใหญ่มักอยู่ในเมือง ทุกคนจึงมุ่งเข้าสู่เมือง ความแออัดที่เกิดขึ้นจะแก้ไขได้อย่างไร ด้วยความเมตตาของพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ เรามาคุยในเรื่องนี้กันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับทำไมเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆจึงมีผู้คนอยู่มากมายเลยครับจนนำมาสู่ปัญหาทำให้ของกินของใช้ก็แพงแล้วก็ความแออัดก็เกิดขึ้นอยู่ในเมืองนะครับพระอาจารย์
เจริญพร จริงๆเราเห็นเราก็พอจะรู้ๆอยู่นะ ว่าเมืองน่ะมันเป็นศูนย์กลาง เด็กอยากจะเข้าเรียนโรงเรียนดีๆในชั้นสูงขึ้น หรือว่ามหาวิทยาลัยดีๆเนี่ยไปที่ไหนเอ่ย เมือง แล้วส่วนใหญ่ก็คือว่ายิ่งเมืองใหญ่ก็จะเป็นศูนย์รวมของสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ โรงพยาบาลใหญ่ๆอยู่ที่ไหน เมือง สาธารณูปโภคพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายที่สะดวกสะดวกเช่นว่า เอ่อจะเป็นพิพิธภัณฑ์ห้องสมุด หรือว่าหอศิลป์ สารพัดอย่างอยู่ที่ไหนไปตั้งอยู่บ้านนอกไม่ได้อยู่ในเมือง ก็คือในเมือง จะทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆตั้งออฟฟิศที่ไหนเอ่ย อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองจึงเป็นทั้งที่ศึกษาฝึกฝนร่ำเรียน แล้วก็ทำงานแล้วก็ ดำรงชีวิตอยู่ เพราะตัวเองอยู่ที่เมืองแล้วมีโอกาสมากกว่าถ้าลูกหลานตัวเองเกิดและโตในเมืองเนี่ยก็จะมีโอกาสมากกว่าเด็กที่เกิดในชนบทดังนั้นคนจึงอยู่ในเมืองทั้งที่ในเมืองอยู่แล้วแออัด ค่าครองชีพแพงอากาศไม่ดีสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยจะดีสู้ต่างจังหวัดชนบทฟิวทิวทัศน์ต้นไม้งามๆเขียวๆไม่ได้แต่คนก็ยังแห่กันเข้าเมืองอยู่นั่นแหละซึ่งเป็นกระแสทั่วโลก เมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ย ประมาณช่วง ต้นรัตนโกสินทร์ ประชากรในเมืองที่อาศัยอยู่ในเมืองทั่วโลกนะ มีแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองของประชากรโลก แต่ตอนนี้เหรอ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกอาศัยอยู่ในเมืองอ่ะ เราคิดดูง่ายๆนะเมื่อต้นรัตนโกสินทร์ประชากรไทยทั้งประเทศนะ มีประมาณหนึ่งล้านคน เริ่มตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มีล้านเดียว แต่ตอนนี้กรุงเทพเมืองเดียว มีคนอาศัยอยู่ถ้านับรวมที่ไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านด้วยนะประมาณสิบล้านคนนะ ก็คือกรุงเทพเมืองเดียวมีคนอยู่มากกว่าคนทั้งประเทศไทยสิบเท่า ของเมื่อสองร้อยปีก่อนอะไรอะไรก็มากระจุกในเมือง แล้วแนวโน้มเนี่ยมันเป็นทั้งโลกในจีนเนี่ยปักกิ่ง เมืองเดียวมีประชากรยี่สิบกว่าล้านคนเซี่ยงไฮ้มียี่สิบกว่าล้านคนน่ะ มันใหญ่กว่าประเทศทั้งประเทศอีกจำนวนมากเลยเนี่ยแล้วคนแห่เข้ามาแล้วพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะนิดเดียวนะ ในปักกิ่งพออยู่ในเมืองที่มันแพงมากๆเลย บางทีแพงกว่าโตเกียวอีกนะอย่างไม่น่าเชื่อเนี่ย อพาร์ตเมนต์ในย่านถ้าเทียบเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่สุขุมวิท แต่ว่าอยู่แถวๆสัก สะพานควายลาดพร้าวแถวๆนั้นแล้วเนี่ย ตารางเมตรหนึ่งเนี่ย ราคาขายนะ ที่เขาขายกันเนี่ยถือเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่อาศัยธรรมดาเนี่ยไม่ใช่เป็นธุรกิจการค้า ก็ตกตารางเมตรหนึ่งนี่ประมาณราวๆสัก ห้าแสนบาท คือมันแพงมากเลย ซื้ออพาร์ตเมนต์ที่งามๆหน่อยเนี่ยพื้นที่สักร้อยตารางเมตรเนี่ยราคา สี่สิบห้าสิบ ล้านบาทอ่ะ โอ้โหมันแพงกว่าโตเกียวอีกไม่น่าเชื่อ งั้นบางคนคนจำนวนมากเนี่ย มีเงินไม่พอจะซื้ออพาร์ตเมนต์เห็นราคาแล้วก็ทำงานทั้งชาติยังเก็บตังค์ไม่พอซื้ออพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งเลย ก็เลยทำใจแล้วไปหาที่อยู่อยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ในอุโมงค์ ใต้ดิน ของเมืองปักกิ่ง ที่สมัยเหมาเจ๋อตุงเขาให้ขุดขึ้นมาเพื่อเตรียมสู้กับอเมริกาเกิดอเมริกาเอาระเบิดนิวเคลียร์มาทิ้งแล้วเราต้องมีที่หลบภัยเลยระดมชาวเมืองช่วยกันขุดหลุมหลบภัยเป็นตะข่ายใยแมงมุมใต้ดิน ตอนนี้สงครามนิวเคลียร์ไม่เกิดแล้ว แล้วพอคนเข้ามาอยู่ในเมืองมาก เอางี้ดีกว่า ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเลย แล้วในอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยหน้าต่างก็ไม่มีนะ มันอยู่ใต้ดินน่ะ ยังดีว่ามีพัดลมใหญ่ๆเป่า เป่าลมเข้าไปให้หายใจได้ แต่นึกดูว่าให้เราไปอยู่ในรูนะ ทั้งกินทั้งนอนอยู่ในนั้นเสร็จ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลย จริงๆเลยเนี่ยหน้าต่างไม่มีเดินออกมานอกบ้านมองไปแล้วก็เห็นแต่หลังคาอุโมงค์เนี่ยอยากจะเห็นเดือนเห็นตะวันต้องเดินไปอีกนู่นกี่ร้อยเมตรเนี่ยแล้วค่อยขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วก็โผล่โอ้เห็นท้องฟ้าแล้วหายใจเข้าไปสองเฮือกแล้วกลับไปอยู่ในอุโมงค์ใหม่ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันอึดอัดมากเลย แล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาให้อยู่ถาวรนะใช่ไหมให้คนมาหลบภัยสงครามชั่วคราว ระบบน้ำใช้ระบบระบายน้ำเสียระบบอุจจาระปัสสาวะมีปัญหาหมด แต่คนก็ยอมอยู่กัน แล้วอยู่ห้องเล็กนิดเดียวนะ ห้องหนึ่งนี่เหรอ เตียงกว้างหนึ่งเมตรแล้วมีพื้นที่ข้างเตียงให้หย่อนขาลงอีกสักห้าสิบเซน ทั้งห้องก็คือกว้างประมาณราวๆสักเนี่ยเมตรครึ่ง ห้องไหนกว้างสองเมตรโอ้โหห้องใหญ่ แล้วก็ยาวเท่ากับเตียงคือสองเมตรปลายเตียงมีที่วางชั้นของหน่อยอีกสักครึ่งเมตรเมตรหนึ่ง ทั้งห้องพื้นที่ประมาณ สี่ห้า ตารางเมตรเนี่ย แค่นั้น แล้วก็อยู่กันไปเป็นปีๆหลายๆปีบางคนอยู่จนแต่งงานสามีภรรยาก็อยู่ห้องอย่างเงี้ย มีลูกก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่ยังไงก็ต่อเตียงสองชั้นสามชั้นขึ้นมาแล้วอยู่คนละชั้น อย่างเงี้ย นี่คือคุณภาพชีวิตคนอยู่ในเมืองแต่เขาก็ยังยอมอยู่กันนะ ในขณะที่ถ้าไปอยู่ในชนบท ที่ดินเนี่ยถูกเหมือนได้เปล่า จะปลูกบ้านร้อยตารางเมตรที่ราคาในโตเกียว สี่สิบห้าสิบ ล้านบาทนะอยู่ในชนบทเนี่ยสองแสน สองแสนบาทก็ได้บ้านงามๆอยู่สบายๆแล้ว สิ่งแวดล้อมดีแต่คนก็อยู่ในเมือง เพราะอย่างที่ว่า โอกาสมันมากกว่างานการเงินทองมันหาได้ดีกว่าลูกเต้าโตมาเนี่ยโอกาสเจริญก้าวหน้ามากกว่า ลำบากยังไงคนก็ยังอยู่ในเมือง นี้คือมันเป็นแนวโน้มของโลกเจริญพร
พระอาจารย์คะ เมื่อเงินเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตคนจึงเข้ามาหางานในเมืองหลวงมาก สามารถส่งเงินให้ทางบ้านได้ ถ้ากลับบ้านไปก็ไม่รู้จะทำอะไร ปัญหาแบบนี้เราสามารถแก้ไขได้อย่างไรคะ
เจริญพรถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาคงลำบากนะตอนนี้มันก็ยังยังไม่ง่ายแต่เริ่มมีช่องทาง เพราะเมื่อเทคโนโลยี ไอ ที เนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงดีขึ้น เข้าสู่ยุค สี่จี แล้วกำลังจะเข้าสู่ยุค ห้าจี ซึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตเร็วมากเลย มันทำให้ หลายๆอาชีพจะทำที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองละอยู่ที่ไหนก็ตามที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีสัญญาณมือถือดี ทำงานได้หมดมีโน้ตบุ๊กตัวเดียวทำงานได้ อยู่ในป่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังทำงานได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีคอมเมิร์ซเอ่ยค้าขายออนไลน์หลายๆอาชีพสามารถทำได้ยังเคยรู้จักคนไทยนะที่ทำอีคอมเมิร์ซเนี่ย แล้วมีรายได้เดือนหนึ่งเกินล้านบาทเนี่ย ก็สามารถเดินทางไปต่างประเทศ แล้วระหว่างอยู่ต่างประเทศก็เช็คการสั่งสินค้าการส่งของต่างๆออนไลน์ต่างๆเนี่ยคือไปท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็สามารถทำธุรกิจไปด้วยได้ ก็สามารถทำได้ มีอาชีพหลากหลายมากที่ทำได้ ไม่เฉพาะเป็นอาชีพอิสระคืออาชีพอิสระนี่แน่ๆอยู่แล้วถ้าทำบริษัทตัวเองหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยนะรับงานก็คืออยู่ตรงไหนก็ทำได้เลยแต่ถึงแม้เป็นพนักงานบริษัทนะยังสามารถเลือกได้เลย เช่นว่าอาชีพบางอาชีพเนี่ย บริษัทให้สิทธิ์ว่าทำที่บ้านได้เลย ขอให้มีผลงานมาก็แล้วกัน บางอาชีพก็บังคับว่า ทำที่บ้านได้แต่ต้องเข้าบริษัทสัปดาห์ละวันหรือสองวันเป็นต้น ให้เจอหน้าเจอตากันบ้าง ถ้าอย่างนี้เหรออาทิตย์หนึ่งมาบริษัทวันเดียวนะก็อยู่ชนบทไกลหน่อยห่างจากเมืองไปสักร้อยสองร้อยกิโล แล้วก็ยอม นั่งรถมาเข้าเมือง อาทิตย์หนึ่งวันเดียวอ่ะตื่นเช้าหน่อย แล้วก็เดินทางสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งก็ยอมตอนเช้าเข้างานเสร็จเรียบร้อยกลางคืนก็กลับก็เดินทางไกลอาทิตย์หนึ่งแค่ครั้งเดียวใช่ไหมมันก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าเข้ามาอาทิตย์ละห้าวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวมันลำบากเกินแต่ถ้าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะพอสู้นะแล้วสามารถอยู่ในชนบทได้อย่างมีความสุขเหมือนกัน ก็อันนี้ก็เป็นไปได้แม้แต่การศึกษาพอออนไลน์เริ่มดีขึ้นเนี่ยตอนนี้คอร์สออนไลน์เต็มเลย อยากจะดูโปรแกรมแอปพลิเคชันดีๆสอนวิชาต่างๆนะ ในออนไลน์เต็มเลยเนี่ย แล้วพอเขารู้ว่าสำคัญปั๊บมีองค์กรการกุศล เช่นมูลนิธิของบิลเกตเงี้ย บริจาคเงินให้แบบเป็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยเนี่ยเพื่อสนับสนุนการศึกษาออนไลน์ ถ้าใครไป search ออนไลน์จะเจอวิชาที่จะสอนต่างๆเต็มไปหมด ยิ่งถ้าเราฝึกให้ลูกเรารู้ภาษาอังกฤษนะ ยิ่งสบายใหญ่ไม่ต้องรอใครแปลเพราะในภาษาอังกฤษ original เนี่ยมี มีเป็นหมื่นเป็นแสนจะเป็นล้านด้วย รวมทั้งมหาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็น Harvard Stanford เอ็ม ไอ ที ก็มีคอร์สออนไลน์หลายๆคอร์สก็เปิดฟรีด้วยว่าคนทั้งโลกใครที่สนใจเข้ามาเรียนได้เลย เรียนเหมือนกับที่นักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเรียนเนี่ยแล้วเราก็ได้ความรู้เห็นช่องทางการศึกษามันก็เปิดกว้างขึ้นงานการเปิดกว้างขึ้นการศึกษาเปิดกว้างขึ้นระบบสาธารณสุขพื้นฐานเนี่ยก็เริ่มไปสะดวกขึ้นเครือข่ายคมนาคมก็เริ่มคล่องตัวขึ้นว่าเออเจ็บไข้ได้ป่วยปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดไม่หนักมากแล้วก็ตรงไหนก็มีหมอพื้นฐานดูแลได้ถ้าเป็นมากขึ้นมาจะเข้าไปหาโรงพยาบาลใหญ่ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานเพราะว่าระบบการคมนาคมสะดวกถนนหนทางทุกอย่างสะดวกหมดเนี่ย งั้นมันก็เริ่มให้โอกาสว่าเออ ไม่จำเป็นต้องมากระจุกที่เมืองเหมือนเก่าแล้วนะ ซึ่งเยอรมันเนี่ยเริ่มพิสูจน์ตรงนี้แหละ ประเทศอย่างประเทศไทย เขาบอกว่าเป็นประเทศแบบเมืองเดียว กรุงเทพคือทุกสิ่งทุกอย่าง เศรษฐกิจ จี ดี พี ของกรุงเทพเมืองเดียวนะ มากกว่าของที่ประเทศไทยที่เหลือทั้งประเทศรวมกันซะอีกอะ ทุกอย่างมารวมอยู่กรุงเทพหมด แต่ถ้าในเยอรมันเนี่ยกระจายนะ เอ๊ะเมืองหลวงเบอร์ลินเนี่ยคือศูนย์กลางทุกอย่างไหมเอ๊ะไม่ใช่ บางเมืองเศรษฐกิจใหญ่กว่าเบอร์ลินอีก เรายังมีแฟรงก์เฟิร์ตแบบขึ้นมาเป็นแบบเป็นดาวกระจาย มีแฟรงก์เฟิร์ต มีกรุงบอน มี เอาส์บวกเนี่ย มีเยอะเลย บาเยิร์นมิวนิกอะไรต่างๆเนี่ย มีเมืองต่างๆที่โตขึ้นมาอย่างนี้เยอะ แล้วคนเองก็นิยมที่จะพักใน บ้านชานเมืองหรือในชนบทด้วย ถ้าบ้านชานเมืองนี่คือขับรถไป แล้วเข้าเมืองไปทำงานก็ ครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาที ไม่จำเป็นต้องไปกระจุกที่ดาวน์ทาวน์ บางทีก็อยู่ชนบท หรือว่าคนอยู่ในเมืองหรืออยู่ชนอยู่ชานเมืองเนี่ย เขาก็จะมีบ้านที่สองอยู่ในชนบท พอบ่ายวันศุกร์ปั๊บเนี่ยไปละ ไปนอนท้องทุ่งอยู่ริมแม่น้ำริมทะเลสาบเนี่ยนะ อยู่พัก วันศุกร์คืนคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์บ่ายๆก็แค่กลับมาบ้านในเมืองเนี่ย อย่างนี้เป็นต้น มันก็เริ่มเป็นการกระจายออก เราอย่าดูแต่เพียงว่าเมืองเนี่ยมีผลเสียเยอะนะ แต่ความจริงต้องบอกว่า อารยธรรมของโลกเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับเมือง มนุษย์เราในช่วงโบราณเนี่ยจะดำรงชีพอยู่ด้วยการ เก็บของป่าล่าสัตว์ เก็บผลไม้เก็บเห็ดเงี้ยเป็นต้นเนี่ยแล้วก็ล่าสัตว์เอามากิน ในยุคนั้นจะอยู่กันแบบเป็นกลุ่มๆเป็นเผ่า กลุ่มหนึ่งอาจจะยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบคน กลุ่มไหนถึงร้อยคนถือว่ากลุ่มใหญ่มากแล้ว เพราะยิ่งกลุ่มใหญ่เท่าไหร่ การจะเคลื่อนย้ายไปมันไม่สะดวก จะอพยพหลบภัยมันอึดอัด แล้วก็จะหาอาหารมาเลี้ยงคนเป็นร้อยเนี่ย มันก็เริ่มลำบาก ถ้าไปเป็นกลุ่มเล็กๆ ยี่สิบสามสิบ คนอาจจะมี สามสี่ ครอบครัวอย่างนี้นะ ถึงคราวเก็บผลไม้ได้ก็มาเลี้ยงกันแล้วมันก็รู้สึกมันง่ายๆ ล่าสัตว์ไม่ได้ตัวนึงก็อิ่มกันทั้งทั้งกลุ่มเนี่ย มันสะดวกกว่า งั้นกลุ่มก็จะอยู่กันไม่ค่อยใหญ่ กระจายกระจายอย่างเงี้ยแล้วอพยพล่อนเล่ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ปักหลักอยู่กับที่ไม่มีเมือง ยุคนั้นต้องถือว่าอารยธรรมแทบยังไม่มีอะไรเลย เพราะคนเราใช้เวลาทั้งวันกับการหาอาหาร เราลองดูนะ เราสังเกตใกล้ๆตัวไก่เป็นไงเนี่ย มันก็จุกจุกจิกจิกคุยจิกหาอะไรกินทั้งวันเลยนะ เวลาที่มันใช้ทั้งวันคือการหาอาหาร คนในยุค ล่อนเล่นะ ก็เป็นอย่างนั้น หาอาหารทั้งวันให้พออิ่มท้องนี่ก็เหนื่อยแล้ว อารยธรรมมาเริ่มเกิดเริ่มเกิดชุมชนขึ้นเมื่อเกิดการปฏิวัติเกษตรกรรม เราคุ้นแต่คำว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่ความจริงปฏิวัติเกษตรกรรมนี่สำคัญนะ คือคนเริ่มรู้จักว่าเอ๊ะแทนที่จะไปนั่งเก็บผลไม้ในป่าเก็บกล้วยป่าเนี่ยเราปลูกกล้วยนะ มันได้ผลผลิตมากกว่า ไปเลือกพันธุ์ที่เป็นอาหารได้ พันธุ์ข้าวเนี่ย หาหาหาแล้วก็เอามาปลูกแล้วพยายามคัดพันธุ์ให้มันได้ ผลผลิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย ทำการเกษตรนี่มันได้มากกว่าแทนที่ไปล่าสัตว์นะหาพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสมแล้วเอามาเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนี่ย มันได้อาหารมากกว่าไปล่าสัตว์ คนเริ่มค้นพบสิ่งนี้ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นการเกษตรแทน จึงเป็นยุคแรกที่ มี อาหารส่วนเกิน เหลือเพียงพอจะหล่อเลี้ยงเมือง ในยุคล่อนเล่ไม่มีเมืองเพราะทุกคนหาอาหารตัวเองกินก็เต็มกลืนแล้ว หัวหน้าเผ่ายังต้องไปช่วยกันหาอาหารเลยแต่ว่าพอเกิดการเกษตรปั๊บปริมาณอาหารที่ผลิตได้เนี่ย มันเกินกว่าที่ครอบครัวที่ผลิตจะกินหมด มันมีส่วนเหลือ แล้วพร้อมๆกันมันเกิดความจำเป็นใหม่ขึ้นมา ว่า เมื่อทำการเกษตรไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่จะย้ายที่อยู่ง่ายๆเลือกสวนไร่นาหักล้างถางพงมันต้องใช้เวลา ไถทำระบบน้ำทำอะไรต่างๆเนี่ยปลูกบ้านปลูกเรือนเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมไม่ใช่ว่านึกมีอารมณ์ปั๊บเนี่ยก็เปลี่ยนไปหักล้างถางพงใหม่มันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นถ้ามีใครจะมาลุกลานไปไง ถ้าเป็นคนป่าเอ้ยพวกเขาใหญ่กว่าเราสู้เขาไม่ได้เราก็อพยพไปที่อื่นหนีเขาซะหลบเขาหมดเรื่องแต่พอเกษตรมันหลบอย่างนั้นไม่ได้ไง เพราะว่าทรัพย์สินตัวเองมันอยู่กับที่แล้ว ข้าวปลูกยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ยจะหนีได้ไหมหนีก็สูญหมดนะ ดังนั้นจำเป็นต้องหาผู้พิทักษ์ ต่อสู้ผู้ลุกลาน แล้วตอบแทนผู้พิทักษ์ด้วย อาหารที่ผลิตได้ส่วนหนึ่ง เป็นภาษี งั้นผู้พิทักษ์ไม่ต้องมาทำไร่ไถนาทำหน้าที่คุมกองทัพคุมกองกำลังคอยสู้กับข้าศึกที่มาลุกลานจะมาชิงดินแดน โจรที่จะมาปล้นรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม แล้วก็เมื่อชุมชนเริ่มใหญ่ขึ้นโครงสร้างนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมามีขุนนางตำแหน่งต่างๆทำหน้าที่คนนี้ทำหน้าที่เก็บภาษีนะจะเก็บเท่าไหร่ก็ต้องมีมาตรฐานเกิดขึ้น พอจะเก็บภาษีอย่างนั้นปั๊บก็ต้องเริ่มมีการจำเป็นในการใช้ตัวอักษร ตัวเลขการคำนวณหน่วยการนับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็จะเริ่มพัฒนาอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็พอเริ่มอยู่สุขสบายไม่ต้องทำงานทำการเวลาสงครามก็ไม่ได้มีทั้งปีอยู่ว่างๆทำไง ก็ต้องมีการบันเทิงเริงรมย์บ้างนี่ใช่ไหมก็เริ่มเกิดการแต่งโคลงกลกาพย์ฉันท์กวีวาดภาพศิลปะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ก็มีการประดิษฐ์ประดอยมีช่างฝีมือช่างสิบหมู่อย่างนี้เกิดเกิดขึ้นมา อารยธรรมเริ่มเกิดขึ้นมา โดยช่างเหล่านี้ไม่ต้องปลูกข้าวปลาอาหาร เพราะว่าทำงานช่างฝีมือขึ้นมาแล้ว เอาไปขายแล้วก็ได้ทรัพย์มาก็ไปซื้อข้าวปลาอาหารมาได้ เนี่ย สังคมการเกษตรทำให้เกิดชุมชนเมือง แล้วทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน แล้วเมืองก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามอำนาจของผู้ปกครอง กลายเป็นประเทศขึ้นมา ในยุคเกษตรกรรมนี่เอง ก่อนหน้านี้ไม่มีเลย มันก็พัฒนาตามลำดับ แล้วค่อยเข้ามาสู่ยุคอุตสาหกรรม เมืองก็ค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามลำดับ นี้คือความจริงจากประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ยุคที่ว่าสังคมเมืองกำลังจะเข้าสู่ยุคพีคสุดๆแล้ว มากระจุกกันสุดๆแล้วเนี่ย แล้วเกิด pollution เกิดมลพิษอะไรเยอะแยะมากมายจนกระทั่งเริ่มมีคนย้อนกลับว่าต้องการกลับคืนไปสู่ชนบท พร้อมๆกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีการสื่อสารที่พัฒนาขึ้นนั่นเอง งั้นเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของโลกโดยเฉพาะเมื่อ หุ่นยนต์ และเทคโนโลยี เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์พัฒนามาก จนกระทั่งว่าสิ่งเหล่านี้ทำงานแทนคนได้ส่วนใหญ่ งั้นจะเกิด digital disruption เกิดกระจายไปทั่วทุกมุมโลกเลย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตมนุษย์ในยุคต่อไป สังคมเมืองจะเป็นอย่างไรเนี่ย ต้องจับตาดูต้องจับตาดูเราอยู่ในยุคที่กำลังสนุกมากเลย ในช่วงเวลา สิบปียี่สิบปีจากนี้เราจะเห็นภาพสังคมมนุษย์เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเนี่ย ยิ่งกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมาซะอีก เหมือนกับย่นเวลามาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมาพันปีเนี่ย มาเกิดอยู่ในช่วงแค่ สิบยี่สิบ ปีเท่านั้นแหละ รอดูเจริญพร
พระอาจารย์คะแล้วพระภิกษุที่อยู่ในเมืองท่านมีการปรับตัวอย่างไรคะแล้วเราในฐานะที่เป็นศาสนิกชนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะ
จริงๆพระนะเหมาะจะอยู่ในที่สงบสงบ แต่โบราณก็คืออยู่ไม่ไกลจากเมืองนัก เพื่อที่ว่าจะไปบิณฑบาตได้แต่ไม่ได้อยู่ในกลางเมืองทีเดียวเพราะมันอึกทึกจอแจเกินไปเป็นที่สงบสงัดวิเวกมีต้นหมากรากไม้เยอะร่มรื่นเนี่ยนะมันเหมาะกับการปฏิบัติธรรม วัดในกรุงเทพแต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันโดนตึกล้อมหมดแล้ว สมัยก่อนยุคนู่นอยุธยาเนี่ยคล้องช้างไปจับกันที่ไหนสุขุมวิท เนี่ยไปจับช้างป่าที่สุขุมวิทเนี่ยตอนนี้ไปจับเจออะไรเอ่ย <laughs> มีแต่ตึกเท่านั้นเองอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะเป็นวัดที่เคยเป็นวัดในป่ามันกลายเป็นวัดในกรุงเนี่ย เปิดหน้าต่างกุฏิมาเจอแต่ตึกแถวบางทีก็มีตากเสื้อผ้าตากอะไรต่างๆเยอะไปหมดเลยมันรกไปหมดเสียงสเตอริโอเสียงเพลงดังไปหมดเนี่ย ก็ต้องเห็นใจท่าน งั้นสิ่งที่เราเองควรทำคือถ้าเราอยู่ใกล้วัดนะก็ให้ความเกรงใจกับพระภิกษุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเปิดเทปเปิดอะไรเสียงดังๆที่รบกวนท่านนี่นะก็ให้สงบสงบแล้วก็ เอ่อทนุบำรุงท่าน เช่นอาหารบิณฑบาตเอ่ยการทำบุญอะไรต่างๆนี่ก็เอ่อทำในสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ แล้วช่วยกันดูแลให้วัดสะอาดสะอ้านร่มรื่น เป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนต่อไป เจริญพร
วันนี้ได้มาฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ
กราบขอบพระคุณครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับจากที่ได้รับฟังพระอาจารย์นะครับจะพบว่าสาเหตุที่สำคัญนะครับที่เกิดความแออัดภายในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆนะครับเพราะว่าภายในเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่ๆนั้นมีปัจจัยขั้นพื้นฐานแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแล้วก็จะมีโอกาสนะครับภายในเมืองเหล่านี้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
ค่ะแต่ว่าในยุคปัจจุบันนะคะการที่ระบบติดต่อสื่อสารของเรามีความทันสมัยและก็สะดวกสบายมากขึ้นทำให้เราสามารถหนีความแออัดในเมืองค่ะแล้วก็ไปมีชีวิตอย่างสงบสุขอยู่นอกเมืองได้โดยที่ถ้าจำเป็นก็จะเข้าเมืองเป็นแค่บางครั้งบางคราวค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับคือรายการข้อคิดรอบตัวครับคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการรวมไปถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นในหน้าจอขณะนี้ครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ